ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เคลื่อนเข้า 28 จังหวัดวันนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 28 จังหวัด ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเข้ามาในวันนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก เลย บึงกาฬ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา กระบี่ ภูเก็ต กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากในวันนี้จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และจะมีลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า ส่วนยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ 4-12 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก และในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ทำให้ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 30% ของพื้นที่ รองลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 20% ของพื้นที่ และฝน 10% ของพื้นที่ที่ภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ